การยิงฟรีคิกไม่ใช่เพียงแค่การเตะบอลจากจุดหยุดนิ่ง แต่มันคือศิลปะที่ผสมผสานระหว่างพละกำลัง ความแม่นยำ จังหวะ ความเข้าใจในฟิสิกส์ของลูกฟุตบอล และเหนือสิ่งอื่นใด คือความมั่นใจที่นักเตะต้องแบกรับในเสี้ยววินาที ที่ทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่เขา เนย์มาร์ จูเนียร์คือนักเตะที่ทำให้โลกได้เห็นว่าฟรีคิกไม่ได้มีแค่การยิงแรงหรือการปั่นโค้ง แต่ยังสามารถเป็นงานศิลป์ที่สร้างทั้งความตื่นเต้น และแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้านทั่วโลก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Power Play ช่องของเราจะพาคุณไปสนุกกับเรื่องราวต่างๆ ในโลกของกีฬา ทั้งการแข่งขัน เทคนิค และแรงบันดาลใจจากนักกีฬา วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับอีกหนึ่งทักษะที่ทำให้ชื่อของเนย์มาร์กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสร้างสรรค์ในสนามฟุตบอล นั่นก็คือทักษะการยิงฟรีคิกของเขา เมื่อพูดถึงฟรีคิกในโลกฟุตบอล หลายคนอาจจะนึกถึงดาวเตะอย่างเดวิดแบ็คแฮม โรนัลดินโญ หรือคริสเตียโน Ronaldo แต่ในยุคสมัยใหม่ เนย์มาร์คือหนึ่งในนักเตะที่สามารถยกระดับการยิงฟรีคิกให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เขามีการผสมผสานระหว่างความพลิ้วไหวแบบบราซิล ความเข้าใจเชิงแท็กติกแบบยุโรป และความกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ หากมองย้อนกลับไปในวัยเด็กของเนย์มาร์ เขาเริ่มต้นจากการเล่นฟุตบอลตามท้องถนนในบราซิล แถวนั้นไม่ได้มีเครื่องมือหรือสนามที่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่เขามีคือกำแพง ป้าย และพื้นที่เล็กๆ ที่เขาใช้ฝึกเตะบอลซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายครั้งที่เขาพยายามหามุมยิงให้บอลโค้งไปตามทิศทางที่จินตนาการไว้ การซ้อมเล็กๆ แบบนั้นกลายเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เขาสามารถสร้างฟรีคิกที่ทั้งสวยงามและมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ฟรีคิกของเนย์มาร์แตกต่างออกไป คือวิธีการอ่านสถานการณ์ เขาไม่ได้เลือกยิงแบบเดิมซ้ำๆ แต่จะประเมินกำแพงผู้เล่น ระยะห่าง มุมการยืนของผู้รักษาประตู และแม้กระทั่งสภาพอากาศ ลม หรือแม้แต่แรงกดดันในเกมใหญ่ว่าเขาควรจะเลือกใช้เทคนิคแบบใดในการยิง ไม่ว่าจะเป็นการปั่นไซด์โค้งอ้อมกำแพง การยิงกดเรียด หรือแม้แต่การปั่นให้บอลลอยข้ามกำแพงแล้วตกลงอย่างรวดเร็ว หากพูดถึงเอกลักษณ์ของเนย์มาร์สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงคงเป็นการเลี้ยงบอลที่พลิ้วไหว แต่ในอีกมิติหนึ่ง การยิงฟรีคิกก็สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ในแบบเดียวกัน บ่อยครั้งที่เขาไม่ได้ยิงฟรีคิกเพื่อให้บอลไปตรงเสา แต่เลือกจะหลอกผู้รักษาประตูด้วยการยิงไปทางที่ไม่มีใครคาดคิด เหมือนกับว่าเขาใช้ฟรีคิกเป็นเวทีแสดงความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ฟรีคิกของเนย์มาร์น่าจดจำก็คือ การควบคุมบอลในอากาศ เขามีทักษะการใช้หลังเท้าและข้างเท้าที่แม่นยำทำให้สามารถสร้างการหมุนของลูกฟุตบอลที่แตกต่าง บางครั้งบอลของเขาโค้งออกไปก่อนแล้วกลับเข้ามาเหมือนลูกธนู บางครั้งก็ตกฮวบลงในจังหวะที่ผู้รักษาประตูคิดว่าบอลกำลังลอยข้ามคานไปแล้ว ทักษะเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการฝึกซ้อมอย่างหนักในแต่ละวัน ในสนามซ้อม เนย์มาร์ใช้เวลามากมายกับวางบอลที่จุดต่างๆ และยิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาจะปรับองศาการวางเท้า ระดับการโน้มตัว และแรงที่ส่งไปยังลูกฟุตบอลอยู่เสมอ เพื่อหาสูตรที่ลงตัวสำหรับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ทำให้เขาสามารถสร้างความแตกต่างในเกมจริงได้ เพราะในขณะที่ผู้เล่นบางคนมีท่าประจำในการยิงฟรีคิก เนย์มาร์กลับมีตัวเลือกหลายๆ ที่สามารถนำมาใช้ได้ทันที อีกสิ่งที่ควรพูดถึงคือ จิตวิทยาในการยิงฟรีคิก หลายครั้งที่ผู้รักษาประตูคาดเดาทิศทางของนักเตะจากท่าทางการวิ่งเข้าหาบอล แต่เนย์มาร์กลับสามารถหลอกล่อด้วยจังหวะการวิ่งที่ผ่อนหนักผ่อนเบา จนคู่แข่งสับสน เขาไม่ได้อาศัยเพียงเทคนิค แต่ยังอาศัยการสังเกตและการอ่านใจคู่แข่ง เพื่อสร้างโอกาสให้บอลผ่านกำแพงหรือผ่านมือผู้รักษาประตูไปได้ หนึ่งในลูกฟรีคิกที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของเนย์มาร์เกิดขึ้นในเกม Barcelona พบกับเซลติกในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ช่วงเวลานั้นเขาเลือกยิงบอลปั่นโค้งเสียบสามเหลี่ยมอย่างงดงาม ผู้รักษาประตูแทบไม่มีโอกาสขยับ นั่นคือภาพจำที่ทำให้แฟนบอลทั้งโลกต่างยอมรับว่าเขาไม่ใช่แค่เพียงนักเลี้ยงบอลมือฉมัง แต่ยังเป็นจอมฟรีคิกที่มีฝีมือระดับโลก หากมองในมุมของแฟนบอลบราซิล ฟรีคิกของเนย์มาร์คือการสืบสานมรดกของนักเตะรุ่นก่อนๆ ตั้งแต่เปเล่ ริวัลโด จนถึง Ronaldo ทุกคนล้วนมีทักษะการยิงฟรีคิกที่โดดเด่น และเนย์มาร์คือผู้สืบทอดที่ผสมความเป็นบราซิล เข้ากับฟุตบอลยุคใหม่ที่เน้นความแม่นยำและความรวดเร็ว ในแง่แท็กติก ฟรีคิกของเนย์มาร์ไม่ใช่การหาประตู แต่ยังเป็นอาวุธในการกดดันคู่แข่ง หากทีมตรงข้ามทำฟาวล์ใกล้กรอบเขตโทษ พวกเขาจะรู้สึกกังวลทันที เพราะการยืนกำแพงไม่ใช่คำตอบเสมอไปเมื่อเจอกับนักเตะแบบเขา บางครั้งเนย์มาร์เลือกจะส่งบอลต่อให้เพื่อนร่วมทีมวิ่งสอด บางครั้งก็เลือกจะยิงกระทันหันแบบไม่ให้ใครตั้งตัว สิ่งเหล่านี้ทำให้ฟรีคิกของเขามีมิติที่หลากหลาย อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือความมั่นใจ เนย์มาร์ไม่เคยหวั่นเกรงแม้จะยืนอยู่หน้าผู้รักษาประตูระดับโลก เขามักมองไปยังเป้าหมายเหมือนกับกำลังสนทนากับบอล ก่อนจะวิ่งเข้าไปปล่อยพลังและความแม่นยำออกมาในเสี้ยววินาที ความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาล คือสิ่งที่ทำให้เขายืนหยัดในฐานะนักเตะระดับโลก และหากมองในมุมของแรงบันดาลใจ ฟรีคิกของเนย์มาร์คือภาพสะท้อนให้เยาวชนได้เห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่มันคือผลลัพธ์ของการทำงานหนัก การฝึกฝนที่ต่อเนื่อง และการไม่ยอมแพ้เมื่อเจอกับความล้มเหลว เขาเคยยิงพลาด เคยเจอกับเสียงวิจารณ์ แต่ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง นอกจากทักษะการยิงแล้ว เนย์มาร์ยังให้ความสำคัญกับร่างกายที่พร้อมเสมอ ฟรีคิกต้องการความสมดุลที่ดีของร่างกาย ตั้งแต่ขาที่ปักลงกับพื้น จนถึงการใช้กล้ามเนื้อแกนกลางเพื่อควบคุมทิศทางของบอล เขาฝึกฝนการยืนและการเคลื่อนไหวให้มั่นคงอยู่เสมอ เพราะรู้ดีว่าแม้เพียงก้าวเดียวที่ผิดพลาด อาจทำให้ทิศทางของบอลเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สำหรับแฟนๆ การได้ชมเนย์มาร์ยิงฟรีคิกคือประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ทุกครั้งที่กรรมการเป่าฟาวล์และเขาเดินไปหยิบบอลมา วินาทีนั้น สนามทั้งสนามเงียบกริบเหมือนรอชมการแสดงที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้ฟุตบอลไม่ใช่เพียงกีฬา แต่ยังเป็นความบันเทิงที่เข้าถึงหัวใจของผู้คนทั่วโลก หลายครั้งที่ผู้คนตั้งคำถามว่า อะไรคือเบื้องหลังที่ทำให้เนย์มาร์สามารถยิงฟรีคิกได้อย่างมีเอกลักษณ์ แตกต่างจากนักเตะคนอื่น คำตอบนั้นอยู่ที่กระบวนการคิดและความกล้าที่จะสร้างสรรค์ นักเตะหลายคนอาจจะพึ่งพาวิธีการเดิมๆ เช่น การยิงโค้งข้ามกำแพงเข้ามุม แต่เนย์มาร์มักจะพยายามหามิติใหม่ๆ ที่จะทำให้คู่แข่งคาดไม่ถึง บางครั้งเขาเลือกยิงเลียดหลอดกำแพง บางครั้งก็ยิงไปทางที่ผู้รักษาประตูไม่คิดว่าจะมา การตัดสินใจเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เป็นผลของการสังเกตและเรียนรู้ตลอดเวลา สิ่งที่น่าสนใจคือ เนย์มาร์มักจะมองฟรีคิกในฐานะเครื่องมือสร้างเกม มากกว่าการหาประตูเพียงอย่างเดียว หากมองย้อนกลับไปในหลายแมตช์เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้มุ่งเน้นยิงทุกครั้ง แต่บางจังหวะเขาเลือกส่งบอลต่อให้เพื่อนร่วมทีมวิ่งเข้าทำแทน เพื่อเปิดพื้นที่ใหม่ และสร้างความสับสนให้ฝ่ายตรงข้าม การตัดสินใจแบบนี้สะท้อนว่าเขาเข้าใจเกมฟุตบอลในภาพรวม ไม่ใช่แค่การแสวงหาความสำเร็จส่วนตัว ในช่วงที่เขาเล่นกับ Barcelona ฟรีคิกของเนย์มาร์กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบทีม ที่เน้นการเล่นแบบต่อเนื่องและสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการยิงเอง หรือการทำชิ่งกับ Messi และซัวเรส ทั้งหมดล้วนทำให้ฟรีคิกของเขามีมิติที่เกินกว่าการยิงประตู แต่เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเกมรุกโดยรวม ซึ่งสิ่งนี้เองที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลก เริ่มยกย่องเขาว่าเป็นนักเตะที่ไม่หยุดอยู่แค่การโชว์ แต่สามารถทำให้ทีมได้ประโยชน์จริง ๆ เมื่อเขาย้ายไปปารีสแซงต์แชร์กแมงฟรีคิกของเนย์มาร์ก็ยังคงเป็นอาวุธสำคัญ ในลีกเอิงฝรั่งเศส เขาแสดงให้เห็นว่าความแม่นยำและความหลากหลายในการยิงฟรีคิก สามารถสร้างความแตกต่างให้ทีมได้อย่างไร หลายครั้งที่ปารีสต้องเจอกับเกมรับที่เหนียวแน่น ฟรีคิกของเนย์มาร์กลายเป็นกุญแจไขประตูชัยที่ทีมต้องการ สิ่งที่ทำให้เนย์มาร์โดดเด่นยิ่งขึ้น คือการเลือกจังหวะที่เหมาะสม เขาไม่ได้ยิงแบบรีบร้อน แต่จะรอจนมั่นใจว่าทั้งตำแหน่งบอล กำแพงและผู้รักษาประตูอยู่ในสภาวะที่เขาได้เปรียบที่สุด จากนั้นจึงใช้ความแม่นยำส่งบอลไปยังจุดที่ยากจะป้องกันได้ หลายครั้งที่แฟนบอลได้เห็นภาพผู้รักษาประตู พุ่งสุดตัวแต่ยังไปไม่ถึงบอลของเนย์มาร์ภาพเหล่านี้ตอกย้ำให้เห็นว่าเขาเป็นศิลปินในสนามอย่างแท้จริง หากพูดถึงเรื่องเทคนิค เนย์มาร์คือคนที่เข้าใจกลไกของลูกฟุตบอลอย่างลึกซึ้ง เขารู้ว่าการวางเท้า การเหยียบพื้น และการสัมผัสกับบอลเพียงเสี้ยววินาที สามารถเปลี่ยนทิศทางและแรงหมุนของบอลได้ทันที นักวิทยาศาสตร์กีฬาอาจอธิบายเป็นเรื่องของมุมประทะและแรงที่ส่งผ่านจุดศูนย์กลาง แต่สำหรับเนย์มาร์นั่นคือสัญชาตญาณที่หลอมรวมกับการฝึกซ้อมจนกลายเป็นธรรมชาติ จุดหนึ่งที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกตคือ สายตาของเนย์มาร์ก่อนการยิงฟรีคิก เขามักจะมองไปยังเป้าหมายแล้วหยุดนิ่ง เหมือนกำลังจดจำภาพนั้นไว้ในหัว ก่อนจะโฟกัสไปที่ลูกบอล เหมือนกำลังพูดคุยกับมัน ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความตั้งใจและสมาธิ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาสามารถควบคุมผลลัพธ์ได้แม่นยำกว่านักเตะทั่วไป อีกแง่มุมหนึ่งคือ แรงกดดันจากเกมใหญ่ หลายครั้งที่เนย์มาร์ต้องยืนยิงฟรีคิก ในสถานการณ์ที่ทีมกำลังต้องการประตูตีเสมอหรือประตูชัย ทุกสายตาในสนามและหน้าจอโทรทัศน์ทั่วโลกต่างจับจ้องอยู่ที่เขา แต่สิ่งที่ทำให้เนย์มาร์แตกต่างจากคนอื่น คือความสามารถในการเปลี่ยนแรงกดดันเหล่านั้นให้กลายเป็นพลัง เขาไม่ได้มองว่ามันคือภาระ แต่กลับใช้มันเป็นแรงผลักดันให้แสดงผลงานที่ดีที่สุดออกมา หากย้อนกลับไปดูสถิติ เราจะพบว่าเนย์มาร์ทำประตูจากลูกฟรีคิกได้หลายครั้งในทั้งระดับสโมสรและทีมชาติบราซิล บางประตูอาจไม่ได้อยู่ในเกมที่สำคัญที่สุด แต่ก็สะท้อนถึงความสม่ำเสมอในการใช้ทักษะนี้ และบางประตูก็กลายเป็นโมเมนต์ที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ เช่น ในโคปาอเมริกา หรือเกมใหญ่ของลีกยุโรป ที่ลูกยิงของเขาช่วยเปลี่ยนผลการแข่งขันได้อย่างแท้จริง สำหรับเยาวชนที่มองขึ้นมาที่เนย์มาร์ฟรีคิกของเขาคือแรงบันดาลใจ ให้เขาเห็นว่าการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง และกล้าคิดนอกกรอบ สามารถสร้างความแตกต่างได้ เนย์มาร์มักบอกเสมอว่า เขาไม่ได้มองฟุตบอลเป็นแค่เกม แต่เป็นศิลปะที่เขาสามารถแสดงความคิดสร้างสรรค์ออกมาได้ และฟรีคิกก็เป็นหนึ่งในผืนผ้าที่เขาใช้วาดภาพแห่งความงดงามนั้น ในมุมมองของโค้ชและนักวิเคราะห์ ฟรีคิกของเนย์มาร์ไม่ใช่เพียงแค่การยิง แต่เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่ทำให้ทีมได้เปรียบ โค้ชหลายคนวางแผนโดยรู้ว่า หากทีมได้ฟรีคิกใกล้เขตโทษ และเนย์มาร์อยู่ในสนาม โอกาสในการได้ประตูจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก สิ่งนี้ทำให้คู่แข่งต้องระวัง และหลีกเลี่ยงการทำฟาวล์ใกล้กรอบเขตโทษ ซึ่งถือเป็นการกดดันฝ่ายตรงข้ามโดยอัตโนมัติ ในฐานะผู้ชม สิ่งที่ทำให้ฟรีคิกของเนย์มาร์น่าตื่นเต้น ก็คือความไม่คาดเดา ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะเลือกยิงแบบไหนในแต่ละครั้ง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลนั่งไม่ติดเก้าอี้ ทุกครั้งที่เขายืนประจันหน้ากับลูกบอล มันเหมือนกับการรอชมบทต่อไปของละครที่คุณไม่สามารถเดาตอนจบได้เลย และนี่คือความมหัศจรรย์ของฟรีคิกในแบบฉบับเนย์มาร์ มันไม่ใช่การยิงบอล แต่คือการผสานระหว่างศาสตร์และศิลป์ พลังและความงดงาม การคำนวณและสัญชาตญาณ ทุกอย่างถูกรวมไว้ในวินาทีที่เขาวิ่งเข้าหาลูกบอล และปล่อยให้มันพุ่งไปสู่ตาข่าย เปลี่ยนสนามฟุตบอลให้กลายเป็นเวทีแห่งศิลปะที่ทุกคนต้องจดจำ เมื่อเรามองฟรีคิกในฐานะศิลปะ เราจะเห็นว่าเนย์มาร์ไม่ได้จำกัดตัวเองให้อยู่แค่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความเข้าใจเกมมาผสมผสานจนเกิดความหลากหลายในการยิง แต่ละลูกที่เขายิงออกไปไม่ใช่เพียงเพื่อหาประตู แต่ยังเป็นการสื่อสาร เป็นการแสดงออกถึงสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากคนอื่น สิ่งหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลพูดถึงบ่อยๆ คือ ความต่อเนื่องของเนย์มาร์ การยิงฟรีคิกไม่ใช่เรื่องที่ใครจะทำได้ดีทุกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่น คือความสามารถในการสร้างโอกาสให้ตัวเองและทีมได้ซ้ำๆ เขาไม่ได้ยิงเข้าเป้าทุกครั้ง แต่ทุกครั้งที่เขายืนอยู่หน้าบอล เขาสร้างแรงกดดันให้คู่แข่งได้เสมอ และนี่คือสิ่งที่ทีมต้องการจากนักเตะระดับโลก เราจะเห็นได้ว่าหลายประตูจากฟรีคิกของเนย์มาร์ไม่ได้มาจากการปั่นโค้งเพียงอย่างเดียว บางครั้งเขาเลือกยิงเลียดลอดกำแพง ซึ่งถือเป็นวิธีที่อันตรายและใช้ได้ผลมากในช่วงที่ผู้รักษาประตูคาดหวังว่าลูกบอลจะพุ่งขึ้นสูง สิ่งนี้สะท้อนถึงความกล้าและการอ่านใจคู่แข่งของเขา นอกจากนี้เนย์มาร์ยังมีทักษะพิเศษที่หลายคนชื่นชอบ นั่นคือการเปลี่ยนความเร็วของบอล เขาสามารถทำให้บอลพุ่งแรงเหมือนลูกกระสุนในบางจังหวะ และในบางครั้งกลับทำให้บอลลอยช้าๆอย่างมีชั้นเชิง การเปลี่ยนรูปแบบเช่นนี้ สร้างความสับสนให้ผู้รักษาประตูที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะรับมืออย่างไร หนึ่งในลูกฟรีคิกที่ยังถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ คือเกมที่เนย์มาร์ยิงให้ Barcelona พบกับแอตเลติโกมาดริดในลาลีกา เขาวางบอลในระยะที่ดูเหมือนจะยากเกินไปสำหรับการยิงตรง แต่เขากลับปั่นบอลให้โค้งเสียบสามเหลี่ยมอย่างงดงาม ผู้รักษาประตูยืนมองด้วยความเสียดาย ภาพนั้นไม่เพียงแค่เป็นประตูสำคัญ แต่ยังเป็นการย้ำเตือนให้แฟนบอลเห็นว่า ฟรีคิกในเท้าของเนย์มาร์มีเวทมนต์ที่ยากจะหยั่งถึง หากพูดในเชิงวิทยาศาสตร์กีฬา ฟรีคิกของเนย์มาร์สะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างแรงและการหมุน เขารู้วิธีการวางเท้าให้ส่งแรงหมุนเข้ากับลูกบอลในลักษณะที่บอลเคลื่อนไม่เป็นเส้นตรง แต่เปลี่ยนทิศทางกลางอากาศ ซึ่งทำให้ผู้รักษาประตูต้องตัดสินใจช้าลงเพียงเสี้ยววินาที และเสี้ยววินาทีนั้นก็เพียงพอที่จะตัดสินเกมได้ หลายคนเปรียบเทียบว่าฟรีคิกของเนย์มาร์คือการวาดภาพบนผืนผ้าใบที่ว่างเปล่า เขามีจินตนาการและเครื่องมือคือเท้าทั้งสองข้าง ลูกบอลและสนามฟุตบอล ทุกประตูคือผลงานศิลปะที่ไม่ซ้ำกัน และความพิเศษก็คือ ผู้คนทั่วโลกมีโอกาสได้ชมผลงานเหล่านี้สดๆ ในทุกแมตช์ที่เขาลงเล่น ความสำเร็จของเนย์มาร์ในการยิงฟรีคิกไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะพรสวรรค์ แต่ยังมาจากความเพียรพยายาม เขาฝึกซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสามารถควบคุมการยิงได้แม่นยำ แม้แต่ในช่วงเวลาที่เขาบาดเจ็บ หรืออยู่ในช่วงพักฟื้น เนย์มาร์ยังคงศึกษาเทคนิคการยิง ดูวิดีโอการแข่งขัน และเรียนรู้จากนักเตะคนอื่น เพื่อปรับใช้กับสไตล์ของตนเอง สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือ เนย์มาร์ไม่ได้ยึดติดว่าฟรีคิกต้องเป็นการยิงด้วยเท้าขวาเพียงอย่างเดียว เขาสามารถประยุกต์การใช้เท้าซ้ายในบางจังหวะ เพื่อสร้างความหลากหลาย และยังเลือกมุมยิงที่แตกต่างจากนักเตะทั่วไป ซึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่อ่านยากสำหรับคู่แข่ง เมื่อเราพูดถึงการยิงฟรีคิกในบริบททีมชาติบราซิล ภาพที่แฟนบอลจำได้ดี คือช่วงที่เขาสวมเสื้อเหลืองเขียวแล้วเดินไปวางบอลในสนามใหญ่ๆ ไม่ว่าจะฟุตบอลโลกหรือโคปาอเมริกา ทุกครั้งที่เขายืนประจันหน้ากับลูกบอล ความคาดหวังของทั้งประเทศถูกวางไว้บนบ่าของเขา และหลายครั้งเขาก็ตอบแทนแฟนๆ ด้วยลูกยิงที่กลายเป็นความทรงจำ สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าฟรีคิกของเนย์มาร์ไม่ใช่ทักษะทางเทคนิค แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง และความศรัทธาในเกมฟุตบอลของชาวบราซิล เขาเป็นตัวแทนของความฝันที่เด็กๆ ทั่วประเทศอยากจะเดินตาม ถ้าเรามองลึกไปกว่านั้น การยิงฟรีคิกยังเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมฟุตบอลบราซิล ที่เน้นความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นอิสระ และความกล้าที่จะแสดงออก บราซิลไม่เคยมองฟุตบอลเป็นเพียงเกมการแข่งขัน แต่เป็นการเต้นรำ เป็นศิลปะ และเป็นอัตลักษณ์ของชาติ เนย์มาร์คือคนที่สืบสานสิ่งเหล่านี้ผ่านเท้าของเขาในทุกฟรีคิกที่ยิงออกไป อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ฟรีคิกของเนย์มาร์พิเศษก็คือ ความกล้าเสี่ยง นักเตะหลายคนอาจเลือกยิงไปยังมุมที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อหวังเพียงให้เข้ากรอบ แต่เนย์มาร์กลับเลือกยิงไปยังมุมที่ยากที่สุด แม้จะมีโอกาสพลาดสูงกว่า แต่หากเข้าเป้า นั่นคือประตูที่จะถูกพูดถึงไปอีกนาน ความกล้านี้เองที่ทำให้เขามีทั้งเสียงชื่นชม และเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่ท้ายที่สุดมันก็สร้างเอกลักษณ์ที่ทำให้คนทั้งโลกต้องจดจำ ในหลายเกมเราเห็นเขาเลือกยิงแบบน็อกดาวน์คือการทำให้บอลตกฮวบลงอย่างรวดเร็วหลังจากข้ามกำแพง นี่คือเทคนิคที่ยากมาก เพราะต้องใช้การสัมผัสบอลอย่างแม่นยำ แต่เมื่อทำสำเร็จผู้รักษาประตูแทบจะไม่มีทางป้องกันได้ทัน เนย์มาร์ใช้วิธีนี้ในเกมใหญ่ๆ หลายครั้ง และแต่ละครั้งก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนบอลทั้งสนาม ท้ายที่สุดแล้ว ความงดงามของฟรีคิกในแบบเนย์มาร์คือการที่เขาไม่ได้มองมันเป็นเพียงลูกยิง แต่เป็นการสื่อสารกับแฟนบอล เป็นการบอกว่าฟุตบอลคือความสุข ทุกครั้งที่บอลพุ่งเสียบตะข่ายกับเท้าของเขา มันไม่ใช่แค่ประตู แต่คือแรงบันดาลใจที่ส่งต่อให้กับคนที่กำลังนั่งดูอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก
สิ่งที่ทำให้เนย์มาร์แตกต่างจากนักเตะทั่วไปอีกหนึ่งอย่างคือ การสร้างบรรยากาศก่อนการยิงฟรีคิก ถ้าคุณลองสังเกตจะเห็นว่าเขามักจะใช้เวลาสั้นๆ ยืนอยู่ข้างลูกบอล สูดหายใจลึกๆ แล้วค่อยๆก้าวถอยหลัง ประหนึ่งกำลังเตรียมตัวเข้าสู่พิธีกรรมบางอย่าง ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยสมาธิและความตั้งใจ มันไม่ใช่เพียงการเตะบอล แต่คือการส่งสัญญาณให้ทุกคนในสนามรู้ว่า นี่คือช่วงเวลาสำคัญ ความมั่นใจที่แผ่ออกมาจากท่าทางเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อผู้รักษาประตูหรือคู่แข่ง แต่ยังส่งผลต่อเพื่อนร่วมทีม และแฟนบอลที่เฝ้ารออยู่บนอัฒจันทร์ด้วย บรรยากาศที่เงียบกริบก่อนที่เนย์มาร์จะวิ่งเข้าหาบอล มักเต็มไปด้วยแรงกดดันที่จับต้องได้ และเมื่อเขายิงประตูสำเร็จ เสียงเฮดังสนั่น ก็เป็นเหมือนการปลดปล่อยอารมณ์ที่สะสมอยู่ในใจของทุกคน ในโลกฟุตบอลสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยแท็กติกซับซ้อน การมีนักเตะที่สามารถยิงฟรีคิกได้อย่างเฉียบขาด ถือเป็นอาวุธสำคัญ เนย์มาร์คือหนึ่งในนักเตะที่ตอบโจทย์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะเขาไม่ได้พึ่งพาความแรงหรือความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่เขาผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ เข้ากับทักษะเชิงเทคนิค จนกลายเป็นฟรีคิกที่ยากจะป้องกัน หากย้อนกลับไปดูการฝึกซ้อม เราจะเห็นว่าเขามักจะวางบอลในตำแหน่งที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นมุมซ้าย มุมขวา ระยะไกล หรือแม้กระทั่งมุมแคบใกล้เส้นกรอบเขตโทษ เขาจะลองยิงหลายรูปแบบ ปั่นโค้ง ยิงแรง หรือแม้แต่ดีดไซด์เล็กๆ เพื่อให้บอลพุ่งไปยังมุมที่ผู้รักษาประตูไม่คาดคิด การฝึกซ้อมแบบนี้ทำให้เขามีเครื่องมือมากพอที่จะเลือกใช้ในเกมจริงได้ตามสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดที่ทำให้แฟนบอลรักเนย์มาร์คือเขาไม่กลัวการพลาด ฟรีคิกหลายครั้งอาจไม่เข้ากรอบ หรืออาจโดนผู้รักษาประตูปัดออก แต่เขาไม่เคยหยุดที่จะลองใหม่ นี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงจิตใจของนักสู้และความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะถ้าไม่มีความกล้าพอที่จะล้มเหลว ก็ไม่มีทางสร้างโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ได้ และนี่คือบทเรียนสำคัญที่เยาวชนสามารถนำไปใช้ในชีวิตได้เช่นกัน หนึ่งในภาพจำที่หลายคนยังพูดถึง คือช่วงที่เนย์มาร์ยิงฟรีคิกให้ทีมชาติบราซิลในศึกโอลิมปิกปี 2016 ที่ริโอเดจาเนโร แม้ฟรีคิกนั้นจะไม่ได้เป็นประตูที่สำคัญที่สุด แต่การที่เขาเลือกยิงในเกมระดับชาติท่ามกลางแฟนบอลนับหมื่น สะท้อนให้เห็นว่าเขาคือความหวังของทั้งประเทศ และเป็นผู้นำทางจิตใจของทีม นอกจากการสร้างชื่อเสียงจากฟรีคิกในสนามแล้ว เนย์มาร์ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนที่ฝึกซ้อมตามเขาในสนามเล็กๆ ทั่วโลก เรามักเห็นคลิปเด็กๆ วางบอล พยายามเลียนแบบท่าทางการวิ่งเข้าหาบอล และการปั่นไซด์เหมือนที่เนย์มาร์ทำ แม้หลายครั้งพวกเขาจะยังทำไม่ได้ แต่เพียงแค่ได้พยายามก็เป็นการแสดงออกถึงพลังแห่งแรงบันดาลใจที่เขาส่งต่อให้คนรุ่นใหม่ ในโลกโซเชียล ฟรีคิกของเนย์มาร์ยังถูกแชร์ออกไปอย่างกว้างขวาง คลิปสั้นๆ ที่เขายิงเสียบสามเหลี่ยม หรือปั่นบอลข้ามกำแพง กลายเป็นไวรัลที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นบน YouTube Twitter หรือ Instagram สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์ในสนาม แต่ยังเป็นไอคอนของยุคดิจิทัล ที่ทุกการกระทำสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนบนโลกออนไลน์ ความงดงามอีกอย่างของฟรีคิกเนย์มาร์คือการคาดเดาไม่ได้ แม้แต่โค้ชหรือผู้เชี่ยวชาญ บางครั้งก็ยอมรับว่า พวกเขาไม่สามารถบอกได้แน่ชัด ว่าเนย์มาร์จะเลือกยิงแบบใดในแต่ละครั้ง
ความหลากหลายนี้ทำให้เขาแตกต่างจากนักเตะที่มีท่าประจำ เพราะการที่คู่แข่งไม่สามารถอ่านเกมได้ คือข้อได้เปรียบมหาศาลที่เนย์มาร์มีเหนือคนอื่น สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือบทบาทของเพื่อนร่วมทีม ฟรีคิกของเนย์มาร์หลายครั้งสำเร็จ เพราะการเคลื่อนที่ของเพื่อนๆ ที่ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของผู้รักษาประตู หรือเปิดช่องให้เขามีมุมยิงที่ดีกว่า นี่คือการย้ำให้เห็นว่า แม้จะเป็นการยิงจากตัวเขา แต่ฟุตบอลยังคงเป็นเกมของทีม และเนย์มาร์เองก็ให้ความสำคัญกับการทำงานร่วมกับเพื่อนๆเสมอ ถ้าเราลองเปรียบเทียบฟรีคิกของเนย์มาร์กับศิลปินดนตรี เราอาจบอกได้ว่าทุกการยิงคือโน้ตดนตรีที่เขาบรรเลงขึ้นในสนาม แต่ละลูกมีจังหวะทำนองและอารมณ์ที่แตกต่าง บางครั้งเป็นท่วงทำนองที่หนักแน่นทรงพลัง บางครั้งก็เป็นบทเพลงที่พลิ้วไหวละมุนละไม และทุกครั้งที่ประตูเกิดขึ้น มันก็คือการแสดงสดที่ตราตรึงอยู่ในใจผู้ชมไปอีกนาน ในโลกสมัยใหม่ ฟรีคิกของเนย์มาร์คือสิ่งที่สร้างความต่างระหว่างชัยชนะและความพ่ายแพ้ โค้ชทีมตรงข้ามต่างรู้ดีว่าการให้ทีมตัวเองเสียฟาวล์ใกล้เขตโทษในจังหวะที่เนย์มาร์อยู่ในสนาม คือความเสี่ยงที่ไม่ควรเกิดขึ้น เพราะมันอาจหมายถึงการเสียประตูทันทีโดยไม่ต้องอาศัยการบุกเป็นเวลานาน สิ่งเหล่านี้ทำให้ชื่อของเขาถูกบันทึกในฐานะหนึ่งในนักเตะที่มีทักษะการยิงฟรีคิกที่โลกต้องจดจำ และถึงแม้เขาจะยังคงเล่นอยู่ในปัจจุบัน ความสามารถเหล่านี้ก็ได้กลายเป็นมรดกที่ส่งต่อไปสู่คนรุ่นใหม่แล้ว